เลย เดี๋ยวก็รอดูซาจาต่อยในรายการ ผมว่าจะมีเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวก็มีแล้วครับรายการของซาจานะครับ พี่ยินดีเบอร์หนึ่งนะครับแพรวพราวกับเสกสรรเจอกันคนละครึ่งทางเลยโอ้ไม่ได้ครับ คนละน้ำหนักคนละเวทเลยครับ พ่อกับลูกครับแพรวพราวกับเสกสรรต่อยคล้ายๆกันแต่ว่าน้ำหนักคนละน้ำหนักกันครับ นะครับ <laughs> ใช่เรื่องที่ต้องตามไหม ไม่เป็นไรครับเอาคำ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 เนาะคำคำพิจิลาเจอใครดีครับเสี่ยแพ้2นัดกลัวเด็กจะเขวเพิ่งแพ้มาครั้งแรกก็ชนะปืนกล ครับแพ้กุมารดอยก่อนนั้นแล้วก็มาแพ้ปืนแล้วก็มาชนะปืนกลแล้วก็มาแพ้เสาเอกนะครับจริงๆเพชรศิลาเองก็ต่อยกับ พีรพัฒน์ก็พอได้นะแต่โอ้โหมันเล็กกับใหญ่มันสูงอ่ะ นะมันสูงเหลือเกินเพชรศิลาไม่รู้พีรพัฒน์จะสู้ได้หรือเปล่า นะครับ เสียจัดวันฉลองหน่อยครับครับผมนะฮะ คนมวยคนละสายกันนะครับเขาต่อยอยู่สายเกตเพชรนะฮะต้องไปบอกให้ทางเกตเพชรเป็นคนจัดนะครับ คุณโบ๊ทจัดมวยได้สนุกมากครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆปลาคาร์ฟแก้มือหน่อยครับเสียนะครับ ปลาคาร์ฟก็ได้แก้มือกับดินเนอร์ทองแน่ๆ เซโบ๊ทมานานยังครับเพิ่งเข้ามารับชมก็มานี่จะชั่วโมงแล้วครับเกือบจะชั่วโมงหนึ่งแล้ว ถ้าเสียมาจัดลพบุรีจะไปชมครับอ๋อครับยังไม่มีโอกาสนะครับยังไม่มีโอกาส